รูปแบบการพัฒนาหลักสูตร เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการพัฒนาหลักสูตร อาจารย์ประจำวิชา รองศาสตราจารย์ ดร.กรัณย์พล วิวรรธมงคล จัดทำโดย นางสาวอินตา ปรีติยานันท์ รหัสนักศึกษา 63121010111 นางสาวกนกพร กลิ่นหอม รหัสนักศึกษา 63121010125 คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย ปี 2 ห้อง 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ตารางเปรียบเทียบนักวิชาการ นักวิชาการที่เลือกมา 5 ท่าน ได้แก่ เซลเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเดวิด ทาบา คุณสงัด อุทรานันท์ มัดคอน สกินแบ็กส์ เดนเกอร์ วอลเกอร์ สังเคราะห์และวิเคราะห์มาเป็นของอินตาและกนกพร มีทั้งหมด 7 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 การวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน สังเคราะห์มาจากนักวิชาการ 4 ท่าน ได้แก่ ทาบา คุณสงัด อุทรานันท์ มัดคอน สกินแบ็กส์ เดเกอร์ วอลเกอร์ ขั้นตอนที่ 2 การกำหนดจุดมุ่งหมายการวางแผน สังเคราะห์มาจากนักวิชาการ 4 ท่าน ได้แก่ เซลเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเดวิด ทาบา คุณสงัด อุทรานันท์ มัดคอน สกินแบ็ก ขั้นตอนที่ 3 การคัดเลือกประสบการณ์ สังเคราะห์มาจากนักวิชาการ 2 ท่าน ได้แก่ ทาบา คุณสงัด อุทรานันท์ ขั้นตอนที่ 4 การจัดประสบการณ์ สังเคราะห์มาจากนักวิชาการ 2 ท่าน ได้แก่ ทาบา คุณสงัด อุทรานันท์ ขั้นตอนที่ 5 กระบวนการใช้งานการออกแบบหลักสูตร สังเคราะห์มาจากนักวิชาการ 3 ท่าน ได้แก่ เซเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเดวิด มัดคอน สกินแบ็กส์ เดเกอร์ วอลเกอร์ ขั้นตอนที่ 6 การนำหลักสูตรไปใช้ สังเคราะห์มาจากนักวิชาการ 3 ท่าน ได้แก่ เซลเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเดวิด คุณสงัด อุทรานันท์ มัดคอน สกินแบ็ก ขั้นตอนที่ 7 ประเมินผลการเรียนรู้และนำไปปรับปรุง สังเคราะห์มาจากนักวิชาการ 5 ท่าน ได้แก่ เซลเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเดวิด ทาบา คุณสงัด อุทรานันท์ มัดคอน สกินแบ็กส์ เดเกอร์ วอลเกอร์ ค่ะ
คำนิยาม 1. การวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน Data Analysis การวิเคราะห์ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหลักสูตร ต้องสำรวจสภาพปัญหา ความต้องการ และความจำเป็นต่างๆของสังคม ผู้เรียนจะมีวัตถุประสงค์เปลี่ยนแปลงไปตามปัจจัยภายนอกและภายใน สะท้อนความเป็นจริงของสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ให้สอดคล้องกับค่านิยม ทิศทางที่กำหนด รวมทั้งผลลัพธ์ที่คาดหวังจากการศึกษา 2. การกำหนดจุดมุ่งหมายการวางแผน Global Setting การกำหนดจุดมุ่งหมายการวางแผน หลังจากได้วินิจฉัยความต้องการของสังคมและผู้เรียน จะกำหนดจุดมุ่งหมายที่ต้องการให้ชัดเจน ซึ่งการกำหนดวัตถุประสงค์เปลี่ยนแปลงไปตามปัจจัยภายนอกและภายใน สะท้อนความเป็นจริงของสถานการณ์ที่เป็นอยู่ 3. การคัดเลือกประสบการณ์การเรียนรู้ Selection การคัดเลือกประสบการณ์การเรียนรู้ ต้องกำหนดจุดมุ่งหมายของเนื้อหาที่น่าสนใจ และเลือกเนื้อหาที่ให้ความสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่เรากำหนด ไว้ตามความสามารถของผู้เรียน โดยเนื้อหาต้องมีความเชื่อถือได้ และความสำคัญต่อการเรียนรู้ 4. การจัดประสบการณ์ Organizing Experience การจัดประสบการณ์ หลังจากที่ครูผู้สอนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องได้กำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตรแล้ว ก็ถึงขั้นการคัดเลือกประสบการณ์การเรียนรู้ สาระความรู้ต่างๆ ให้สอดคล้องกับเนื้อหาวิชาและจุดมุ่งหมายของหลักสูตร เพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ ให้มีความสมบูรณ์และถูกต้องเหมาะสม 5. กระบวนการใช้งานออกแบบหลักสูตร Course Design เป็นการนำข้อมูลพื้นฐานทั่วไปที่ได้จากการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆ เข้ามาสู่กระบวนการอภิปราย การวิพากษ์วิจารณ์ การวางแผน เพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับการเลือกและจัดเนื้อหาสาระ จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และการออกแบบการเรียนการสอน จะต้องให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดการศึกษา 6. การนำหลักสูตรไปใช้ Implementing the Course การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ การวางแผนและการออกแบบหลักสูตร เพื่อนำหลักสูตรนั้นไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลลัพธ์ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ดังนั้นในการประเมิน ครูจะต้องมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ที่จะต้องติดตาม ควบคุม ดูแล และประเมินอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพิจารณาว่าสิ่งที่ออกแบบดำเนินการอยู่นั้นมีประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง 7. ประเมินผลการเรียนรู้ ปรับปรุง แก้ไข Assessment of Learning Outcome ผู้ที่มีส่วนร่วมช่วยกันตัดสิน เพื่อเลือกวิธีการประเมินที่สามารถประเมินได้ว่า หลักสูตรที่พัฒนาขึ้นนั้นมีผลตามจุดมุ่งหมายการประเมินหลักสูตร หากพบว่าหลักสูตรมีจุดบกพร่องหรือไม่เหมาะสมตรงไหน จะต้องปรับปรุงแก้ไขให้มีความถูกต้องและเหมาะสม ก่อนที่จะนำหลักสูตรนั้นไปใช้ในสถานศึกษาจริงในอนาคต ขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตร 1. การวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน 2. การกำหนดจุดมุ่งหมายการวางแผน 3. การคัดเลือกประสบการณ์การเรียนรู้ 4. การจัดประสบการณ์ 5. กระบวนการใช้งานการออกแบบหลักสูตร 6. การนำหลักสูตรไปใช้ 7. ประเมินผลการเรียนรู้และปรับปรุงแก้ไข